ข้าวเหนียวสิบบาทไข่ต้มสองฟอง บัวลอย บัวลอยทำพิษเลยไง แม่เสลียงกับน้ำท่วม
แล้วไปเหรอวะ แล้วไปวิภาเนาะ
เออแม่นเขาแล้วที่ผ่านมานี่ชื่อวิภา ครับง่วงง่วงนี้บัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยากเอาแม่เสลียงน้ำท่วมเชียงใหม่ เดอะมอลล์
คือมอค่ายก็มีเนอะสทกล่องเนี่ย
ไข่แต่ว่ะ
ไข่
ไข่ ไข่มีกี่แก่น
มันไม่เนี่ย
เอาไปทอดไป
อ๋อ
แจ้ทอดเนาะ ไปซื้อมาแจ้ทอด
แม่ พี่ลอยได้อย่างครับ อืม แม่ได้อย่าง
ตู้ตู้สัก
เออ น้ำพริกแห้งมาหมี่แบนนะ
แน่
ครับ มาเดอะมอลล์บางแค
ได้เลย
อ่ะสามถุงนี่ครับ เออสถานการณ์น้ำวันนี้โอเคน้ำขึ้นไม่มาก น้ำไม่ขาน ไหลมาปะแงะลงสู่สันประสักต้นแก่ น้ำมันนักอีจังแควนชาวบ้านบ่เดือดร้อนเท่าใด โอเคโอเค